หม้อน้ำนะครับ ผมสิ ตีไปเลยนะครับ ทุกๆ สี่ร้อย ชั่วโมงนะครับ ผมสิเปลี่ยนวนออกนะครับ ถึงมันสิ ถึงมันสิบ่ ถึงแบบมันน้ำมันสิยังใสอยู่นะครับ แต่ผมก็วนออกคือเก่าครับ เอาวนออกเพื่อหยังนะครับ เพราะสิได้ข้อดีหลายอย่างนะครับ หนึ่งนะครับ
เป็นแค่เพียงผู้บ่าว หัวใจ เจ้าก็เลยบอก สนใจ โอเป็นแค่เพียงผู้บ่าวหัวใจแค่น้องสนใจจะไปส่ง ยังไว้
โอเคครับผมคลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube และแฟนเพจเบนซ์รถไถซิ่งทุกท่านครับ ครับมื้อนี้ก็สิมาเว้าถึงนะครับ ความร้อนขึ้นสูงนะครับ สาเหตุเกิดจากอิหยังแน่นะครับ หลักๆเลยนะครับ หลักๆเลยก็ หลายคนนะครับก็ สิเล็งไปใส่ที่ ชุดกรองอากาศนะครับ กรองตันกรองตันก็มีส่วนนะครับกรองอากาศตันนะครับ มีส่วนนะครับอีก อีกหลายอย่างนะครับ ที่คนมองข้ามก็คือนี่ครับชุดนี้นะครับ ฝาหม้อน้ำนะครับ ฝาหม้อน้ำหลายคนก็มองข้ามไปนะครับ ความร้อนขึ้นสูงนะครับบ่ได้ขึ้นอยู่กับ บ่ได้ขึ้นอยู่กับกรองอย่างเดียวครับ ฝาหม้อน้ำนะครับ ควรตรวจเช็คนะครับ ตรวจเช็คจั่งใดนะครับ มันสิมี O-ring ของมันครับ หรือสังเกตง่ายๆก็ มันสิมีน้ำดันออกมาประมาณนี้นะครับน้ำดันออกมานะครับ คือฝาหม้อน้ำเรามันชำรุดครับ เปลี่ยนฝาหม้อน้ำนะครับ อาจจะจบนะครับ อาจจะผมใส่คำว่าอาจจะจบนะครับ เพราะว่ารถแต่ละคันนะครับ มันบ่คือกันนะครับพอฝาหม้อน้ำแล้วนะครับ มีหยังแหน่นะครับก็มีนี่ครับ ชุดปั๊มน้ำนะครับปั๊มน้ำส่วนมากนี่สิบ่ค่อยมีปัญหานะครับปั๊มน้ำถ้ารถ ถ้ารถน้ำบ่เคยขาดนะครับสิบ่ค่อยมีปัญหานะครับ ถ้าเรา ถ้าเราตรวจเช็คหม้อน้ำได้ตามระยะมันนะครับ ตัวนี้ของผมก็ หม้อน้ำนะครับ ผมสิ ตีไปเลยนะครับ ทุกๆ สี่ร้อย ชั่วโมงนะครับ ผมสิเปลี่ยนวนออกนะครับ ถึงมันสิ ถึงมันสิบ่ ถึงแบบมันน้ำมันสิยังใสอยู่นะครับ แต่ผมก็วนออกคือเก่าครับ เอาวนออกเพื่อหยังนะครับเพราะสิได้ข้อดีหลายอย่างนะครับหนึ่งนะครับ ชุด แผงหม้อน้ำของเรานะครับหม้อน้ำของเรามันสิสะอาดนะครับ มันสิบ่ค่อยมีคราบนะครับบ่ค่อยมีคราบพวก คราบน้ำนะครับพวกไคลน้ำนะครับ มันสิบ่ค่อยมีนะครับเราวนออกนะครับ วนออกคือถ่ายน้ำออกทุกๆ สี่ร้อย ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ถังพักน้ำนะครับ นี่ครับถังพักน้ำตัวนี้ของผมมันก็นี่ครับอย่างที่ว่าครับมันเป็นคราบนะครับตัวนี้ผมบ่ทันได้ล้างถังพอเทื่ออยู่ครับตัวนี้ ถังนี้บ่ทันได้ล้างนะครับ แต่ว่าหม้อน้ำนี่ วนออกทุก สี่ร้อย ชั่วโมงนะครับ นี่ครับตอนนี้ผมก็ซื้อล้อเย็นมาแล้วครับเดี๋ยวสิวนออกอยู่ครับจะมือหามือว่างครับตัวนี้ก็ เพิ่งมาแต่งเฮ็ดงานนะครับ ครับอีกสาเหตุหนึ่งนะครับบอกไปแล้วก็คือว่ากรองนะครับฝาหม้อน้ำ ปั๊มน้ำนะครับที่เฮ็ดให้ความร้อนขึ้นสูงนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือนี่ครับชุดตะแกรงนะครับตะแกรง ตะแกรง ครับ ตะแกรงนะครับ ก็ถ้ามีฝุ่นนะครับหรือว่าเศษฟางเศษหญ้านะครับมาตันในจุดนี้นะครับ ตันในจุดนี้ก็โอกาสที่ความร้อนสิขึ้นสูงมันก็หลายนะครับ นี่ครับสามารถถอดออกมาทำความสะอาดได้นะครับตัวนี้ต้องเบิ่งดุๆนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งสาเหตุก็นี่ครับชุดนี้นะครับนี่ เห็นบ่ครับ นี่ครับตายหญ้าหรือหยังมาตันนะครับ ความร้อนก็อาจสิขึ้นสูงได้นะครับ จุดนี้นะครับ ครับก็ที่ผมบอกไปนะครับว่าความร้อนมันสิขึ้นสูงได้จั่งใดนะครับก่อนอื่นนะครับเรามา รู้จักหลักการของการทำงานของ ของหม้อน้ำก่อนนะครับว่า เขาทำงานแบบใดนะครับ การทำงานของเขานะครับก็มันสิเป็นระบบ หมุนเวียนนะครับคล้ายๆของรถกระบะนะครับ ครับ พอรู้การทำงานแล้วนะครับก็ ต่อไปนะครับ แล้วมันใส่แม่นหยังนะครับระบายความร้อนนะครับ แล้วมันทำงานจั่งใดนะครับโตสำคัญของเราก็คือพัดลมระบายความร้อนนะครับ พัดลมระบายความร้อนนะครับมีความสำคัญจั่งใดมีความสำคัญต่อ เครื่องยนต์นะครับแล้วก็ชุดแผงหม้อน้ำนะครับก็คือว่า พัดลมระบายความร้อนของเรานี่มันมันจะดูดจากด้านหน้านะครับด้านหน้าก็คือว่าจุดนี้นะครับ มันสิดูดจากจุดนี้ครับดูดอากาศเข้ามานะครับ เข้ามานะครับพอมีเศษฝุ่นหรือเศษ หรือเศษเฟืองนะครับเศษเฟืองเศษหญ้าจั่งซี้ มันก็สิมา เข้าจุดนี้ก่อนนะครับจุดนี้ก่อนเพื่อสิ ได้เข้าไปในขีบนะครับขีบหม้อน้ำนะครับขีบแผงหม้อน้ำนี่ครับ มันสิมาผ่านจุดนี้ก่อนนะครับ ผ่านจุดนี้นะครับมันมีข้อดีข้อเสียอิหยังนะครับ ข้อดีมันก็คือว่ามันสิกรองพวกเศษฝุ่นเศษหยังก่อนนะครับก่อนเข้าไปในขีบหม้อน้ำนะครับถ้าบ่มีตัวนี้นะครับ บ่มีตัวนี้มันสิส่งผลหยังนะครับส่งผลหลายอย่างครับก็คือว่า พอมันดูดเข้าไปแล้วนะครับ ดูดเข้าไปมันมาตันจุดนี้นะครับซึ่งเราสามารถเป่าออกได้แต่ว่าอาจจะออกบ่หมดนะครับ เราเป่าออกนะครับถ้าเราบ่มีตัวนี้นะครับโอกาสที่ ขีบหม้อน้ำนะครับแผงหม้อน้ำนี่มัน มันสิตันมันก็สูงนะครับ แล้วก็ การระบายความร้อนอาจอาจสิบ่ดีนะครับ สาเหตุนะครับที่ทำให้ ความร้อนนะครับขึ้นสูงนะครับ ก็คือบอกง่ายๆก็คือ พัดลมตัวนี้นะครับพัดลม มันสิดูดจากด้านหน้านะครับดูดจากด้านหน้าเพื่อมาเป่าด้านหลังนะครับ ดูดหน้ามาเป่าหลังก็คิดภาพเอานะครับดูดจากด้านหน้า มาด้านหลังนะครับแล้วก็ อีกจุดหนึ่งนะครับ หลายคนอาจจะมองข้ามนะครับ ซึ่งเฮ็ดให้ความร้อนของเรานี่ มันขึ้นขึ้นสูงได้นะครับ ก็คือว่านี่ครับ จุดนี้นะครับ สายพานนะครับ ควรเช็คนะครับ เช็คทุกๆทุกๆทุกวันเลยนะครับ เช็คทุกวันนะครับ เพราะว่ารถทำงานเนาะครับ รถทำงาน การทำงานมันก็ การทำงานนะครับ มันก็มีการสึกหรอกันบ้างนะครับ นี่นะครับ สายพานนะครับ นี่ครับ ก็ มีประมาณนี้นะครับ หลักๆก็คือต้องตรวจเช็คนะครับ ฝาหม้อน้ำนะครับ ว่ามีน้ำ ดันฝาบ่นะครับ มีว่ามีน้ำไหลออกมานี่บ่นะครับ ฝานี่มัน ผมก็อยากเปิดอยู่นะครับ แต่รถมันร้อนเนาะก็บ่ได้เปิดให้เบิ่งนะครับก็ ลองไปศึกษาเบิ่งนะครับ ว่า ฝาหม้อน้ำนี่ มันเสียมันเสียแบบใดมันเสียก็บอกง่ายๆก็คือสปริงนะครับสปริงกับโอลิงอ่ะมันสิสึกนะครับเราต้องเปลี่ยนออกนะครับ เปลี่ยนออกแล้วนะครับ เปลี่ยนออกแล้วก็บ่แม่นว่า สิจบนะครับ แต่บางคันก็จบ บางคันก็บ่จบนะครับก็อยู่ที่การดูแลรักษาของแต่ละคนคือกันนะครับ ตัวนี้ผมก็บอกบ่ถูกนะครับ โอเคครับ ผมสุดท้ายนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม YouTube นะครับ ช่องเบนซ์รถไถซิ่งแล้วก็แฟนเพจเบนซ์รถไถซิ่งนำด้วยครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ